เชิญประธานในพิธีทั้งหมดแถวตรงเชิญตัวแทนเชิญทงชาติค่ะ าติและเกีงชาตไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจย,ยืนตรงเคารพองชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ลำดับถัดไปเชิญประาาาธานกล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อชาติรักแผ่นดิน,นคำปฏิญาณตนพระชาติรักแผ่นดินข้าพเจ้าในฐานะข้าราชการและบุคลาคกรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านทูมสำนักงานเขตพืน้นที่การศึกษาประถมศึกษากาหาร<ว>ขอปฏิญาณตนด้วยความสับนึกในพระพุทธของแผ่นดินไทยว่า ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาศาสนาและพระมหากษัตริย์และพระมหากษัตริย์จะรักจะรักหวงแหนหวงแหนและปกป้องแผ่นดินและปกป้องแผ่นดินด้วยหัวใจความเป็นไทยด้วยหัวใจความเป็นไทยจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริตรับผิดชอบรับผิดชอบและเสียสละและเสียสละจะส่งเสริมคุณธรรมจะส่งเสริมคุณธรรมความสามัคคีความสามัคคีและความเท่าเทียมในสังคมและความเท่าเทียมในสังคมจะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพจะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพเพื่ออนาคตของชาเพื่ออนาคตของชาและจะยืนหยัดเคียงข้างแผ่นดินไทยและจะยืนหยัดเคียงข้างแผ่นดินไทย ด้วยความภาคภูมิใจในเป็นข้าราชการไทยด้วยความภาคภูมิใจในการเป็นข้าราชการไทยเพื่อความมั่นคงของชาติเพื่อความมั่นคงของชาติและเกียรติยศ์ของชาวโรงเพียรบ้านครูตลอดไปลำบ,บากแทบไปท่วฝ่าสะดุดีมีปรชาชนท้าพระเจ้าในนามของข้าราชการครูเรียนและประชาชนชาวไทยทั้งปวง ขอน้อมรำลึกวงรีดดยิยของวีรชนผู้กล้าที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อชาติศาสนาและประมารศาสร์ความกลามา้าหาญความเสียสละและความจงรักภักดีของท่านเป็นคุณูปรการอันยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินไทยข้าพเจ้าขอเชิดชูเกียรติแห่งท่านทั้งหลายและขอให้ดวงวิญญาณของวีรชนยงสถิตอยู่ในจวกรวาเป็นนินดร์ ด้วยความเคารพแสตมปด้านในพระพุญญาหาที่สุดที่ได้ขอสุดดีแดริชนผู้กล้ายังมั่นใจรังชาองค์อากรโลกมนุษย์ยอมจะดีกว่านี้แน่เพราะมีผู้ไม่ยอม I'm ah,